สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ patch note ของกิจกรรม Crimson Echoes นะครับ ได้ประกาศแล้วนะ วันนี้พี่ก็จะมา list ให้ดูนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็จะมาวันที่ สิบ นะครับ ก็หลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาว่าน่าจะปิดประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ก็จะไปเปิดประมาณบ้านเราเนี่ย คือปิดบ่ายสามนะ บวกอีกหกชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณสามทุ่ม พี่บวกผิดไหม ไม่ผิดนะสามทุ่มนะครับ คือไม่เกินจะไม่เกินสามทุ่มนะครับ ถึงถ้าเขาเกินสามทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลชดเชยให้นะ แต่ทุกทีก็จะเปิดก่อนประมาณสัก สองชั่วโมงนะสอง สองถึงสามชั่วโมงนะครับ ก็ไม่แน่เขาก็เผื่อไว้นะครับว่าหกชั่วโมง ก็กิจกรรมนี้ครับ ชื่อก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็จะชื่อเหมือนของเซิร์ฟเวอร์จีนกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ Crimson Echoes นะ เป็นกิจกรรมของเรือรบญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีเรือรบที่ใหม่สดๆ เท่ากับเซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่นกับจีนเลยนะ มาดูส่วนแรกกันนะครับ ก็จะเป็นเรือรบใหม่ที่จะเข้ามากับกิจกรรมนี้นะ พี่ได้พูดไปแล้วนะครับ สองตัวแบบละเอียดเลยนะครับ ก็คือคากะรุ่น Battleship นะครับ กับอามากิ แล้วก็มาดูกันแบบคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคากะรุ่น Battleship นะครับ ก็จะสามารถหาได้จาก การสะสมแต้มไปแลกในช็อปในระหว่างอีเวนต์นะครับ รวมถึงสามารถสร้างได้จาก Limited Build นะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็มี drop ด้วยนะที่ด่าน บี สาม และก็ด่าน ดี สาม นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ status หรือพวก skill เนี่ย อืม เอาเด่นๆก็คือ skill ของ คากะรุ่น Battleship นะครับ เมื่อทำการยิงปืนหลักเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ สิบ วินาทีแรกเนี่ยก็จะยิงตอร์ปิโดออกไปหนึ่งชุดนะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะยิงตอร์ปิโดออกไปอีกหนึ่งชุด ความแรงตาม skill level นะครับ แล้วก็ status ทุกอย่างเนี่ยก็ ประมาณ Battleship ระดับ Super Rare นะ แล้วก็มีค่าตอร์ปิโดด้วยที่ดูพิเศษนะครับ ลำนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ ใช้ได้ แล้วก็พี่เสริมอีกนิดนึงจากครั้งที่แล้วที่ไม่ได้พูดนะครับ ก็คือ คากะรุ่นเนี่ยสามารถใช้กับอาคากิรุ่นที่เป็น carrier ได้นะ ก็คือ skill ของอาคากิเนี่ยก็จะติดอยู่นะครับ ถือว่าเป็นจุดพิเศษจุดหนึ่งเลยนะครับของคากะรุ่น Battleship นะครับ ทีนี้เรามาดูอามากินะครับ อามากิเนี่ยจากช่วงที่ผ่านมานะ ก็หลายเสียงตอบรับออกมานะครับ ชัดเจนเลยนะว่าเจอามากิเนี่ยโกงมากนะครับ โอ พี สุดๆ เป็นตัวที่ทำให้ทีมญี่ปุ่นเนี่ยพลิกกลับมาครอง meta อีกครั้งนะปัจจุบันที่เซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนนะครับ โกงพอสมควรเลยนะ ลำนี้จะสามารถหาได้จากตู้ Limited Build เท่านั้นนะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เป็น Battle Cruiser นะ แต่ว่า Status เนี่ย ทุกอย่างดีหมดเลยนะ มีค่าตอร์ปิโดด้วยนะครับ แล้วค่าปืนใหญ่ก็แรงเกินกว่าที่ Battle Cruiser จะได้นะ จุดด้อยจะมีจุดเดียวก็คือค่า Anti Air นะครับ ที่ดูน้อยนิดนึง แล้วก็ skill เนี่ย คือ skill แรกเนี่ย จะลดค่าปืนใหญ่นะครับ ลดค่าตอร์ปิโด แล้วก็ครั้งที่แล้วที่พี่ผิดพลาดไปนะ ก็จะลดค่าโจมตีทางอากาศนะครับ ของศัตรูทั้งหมด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้การโจมตีของศัตรูเนี่ย drop ไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แค่ยืนเฉยๆนะ แค่เอาลงสนามนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะ ลดความเสียหายจากไฟไหม้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองเรือแถวหลังทั้งหมดนะครับ ก็เป็น buff ให้กับกองเรือแถวหลัง แล้วก็ skill ที่สามนะครับ อันนี้ก็โกงมากเลยนะครับ เมื่อยิงปืนหลักเนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป ความแรงตาม skill level นะครับ แล้วก็ถ้าในกองเรือเนี่ยมีเรือซากุระเอ็มพายสี่ลำขึ้นไปนะครับ การยิงครั้งแรกเนี่ยจะลดเวลาโหลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขี้โกงมากนะ คือ status ก็ดีนะครับ skill ก็โคตรจะโกงเลยนะลำนี้นะครับ ต้องหาให้ได้นะ ต้องหาให้ได้ เป้านี้กาชาครั้งนี้คืออามากินะครับ ทีนี้ไปดูลำถัดไปนะครับ ลำที่เหลือที่พี่ยังไม่เคยพูดเลยนะครับ ลำแรกก็คืออาชิการะนะครับ อาชิการะเนี่ยเป็น Heavy Cruiser นะครับ ก็จะเป็นระดับ Elite ก็ค่า status นะครับ ปืนหลัก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีตอร์ปิโดนะครับ แสดงผล หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็ค่า Anti Air มาตรฐานนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหาได้จากตู้ Limited Build เท่านั้นนะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ Status เนี่ย ถ้ามาดูนะ ก็มาตรฐานของเรือ Heavy Cruiser นะครับ พี่ไปเทียบกับ ทาคาโอะมานะครับ ก็จะน้อยกว่าทาคาโอะในทุกๆด้านนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าไม่มากนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ skill นะครับ skill แรกเนี่ย ทุก ยี่สิบ วินาทีมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป พร้อมเพิ่มค่าปืนใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อาชิการะเนี่ยจะโจมตีเรือประเภท cruiser นะครับ แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ก็ cruiser เนี่ยก็ประกอบพวก light cruiser heavy cruiser battle cruiser นะครับ ก็ประเภท cruiser ทั้งหลายแหล่นะครับ เห็นเลยนะว่า skill แรก skill เดียวเนี่ย มีสาม skill รวมกันอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าอยู่ที่โอกาสติดนะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะติดไหมนะครับ แล้วก็มียิงกระสุนชุดพิเศษนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ายิงกระสุนชุดพิเศษเนี่ยจะยิงอะไรออกไปบ้างนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ อาชิการะนะครับ ลำนี้ก็ควรจะหาให้ได้นะครับ อยู่ที่ตู้ Limited Build นะครับ ลำถัดไปนะครับก็คือ มากินามินะครับ น้องก็จะเป็นเรือพิฆาตนะ แล้วก็ Equipment นะครับ ปืนหลักแสดงผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอร์ปิโดแสดงผล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Anti-Air เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีได้รับนะครับก็คือสะสมแต้มจากกิจกรรม Crimson Echoes นะ แล้วก็ status นะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ปืนหลัก หกสิบเอ็ด ต่อต้านอากาศยาน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ค่า reload หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ค่าหลบหลีก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใช้น้ำมัน เก้า นะครับ ก็มาตรฐานของ เอ่อ เรือพิฆาตฝั่งญี่ปุ่นนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะหนักไปที่ค่าหลบหลีกกับค่าตอร์ปิโดและค่า reload นะครับ skill น้องนี่ก็จะกุ๊บกิ๊บมากนะ skill แรกเนี่ยทุก ยี่สิบ วินาทีนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับ ก็ <laughs> น่ารักนะ skill ที่สองนะครับ ทุกครั้งที่ยิงตอร์ปิโดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงตอร์ปิโดแถมออกไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงเบิ้ล ก็น่ารักดีนะครับ skill ก็พอใช้ได้นะ พี่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดเด่นนะ ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่ามีสอง skill มันจะอัพก็เปลืองหนังสือหน่อยนะครับ แต่ที่แน่ๆน้องน่ารักมากเลยนะ <laughs> เอ๊ ดูหางนี่เหมือนสิงโตนะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกมีหูมีหางนะครับ น้องก็น่ารักมากนะ แล้วหิ้วกระเป๋า อนุบาลด้วย <laughs> ระดับ elite นะครับ ก็ได้กันทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับมากินามินะ ลำถัดไปนะครับ ฮาตาคาเซะนะครับ ก็จะเป็นเรือพิฆาตเหมือนกัน จะเป็นระดับ rare นะ ก็ อืม ก็ดูที่ตอร์ปิโดนะครับ แสดงผล หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะ แล้วก็สามารถหา drop ได้จากด่าน เอ สาม บี สอง ซี สาม แล้วก็ด่าน ดี สอง นะครับ status ก็ตามมาตรฐานของเรือพิฆาตญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าค่าตอร์ปิโดถือว่าน้อยนะ สามร้อยหกสิบสอง เองนะ อืม ใช้น้ำมัน เจ็ด นะครับ ประหยัด skill ก็แปลกดีนะครับ ก็จะเป็น skill สีฟ้านะครับ เรือแถวหลังเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ ลดความเสียหายที่ตนเองจะได้รับนะครับ จากกระสุนปืน และก็ตอร์ปิโดที่ยิงโดยเรือพิฆาต และก็เรือลาดตระเวนเบานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีสองส่วนคือเรือแถวหลังก็จะโดนเบาลง แล้วก็ตัวเองก็จะโดนเบาลงเหมือนกันจากเรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนเบาเท่านั้นนะครับ อืม ก็แปลกดีนะครับ ลำนี้ก็ดูยังพอน่าสนใจนะ ลำถัดไปนะครับ อันนี้คือนากะนะครับ น้องนากะนะครับ ก็จะเป็นเรือ light cruiser นะครับ เป็นระดับ rare แล้วก็จะเป็นคลาสเดียวกับจินสึนะครับ ก็คือเซนไดนะครับ Equipment นะ แสดงผลปืนหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอร์ปิโด หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Anti-Air หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถหาได้จากตู้ Limited Build เท่านั้นนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที Status นะครับ คือถ้าดูอย่างนี้นะ พี่เอาไปเทียบกับจินสึเลยนะครับ น้อยกว่าจินสึทุกด้านนะครับ ก็เป็นระดับ rare นี่นะนะครับ ความโดดเด่นก็คงจะอยู่ที่ค่า Anti-Air นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ก็จินสึก็เยอะกว่าอยู่ดีนะครับ ที่จะดีกว่าจินสึก็คือใช้น้ำมันน้อยกว่านะครับ ใช้ เก้า แล้วก็ skill นะครับ เรียบง่ายมากๆ มี skill เดียวนะครับ เป็น skill สีเหลือง เรือพิฆาตนะครับ กับเรือ light cruiser นะครับ จะเพิ่มค่าตอร์ปิโด และเพิ่มค่า reload ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill เนี่ยเหมือนของจินสึนะครับ แต่ของจินสึเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าสงสารน้องนะ โดนเทียบกับจินสึในทุกด้านเลยนะครับ ดังนั้น สะสมครับ <laughs> ถ้าจะใช้ใช้จินสึดีกว่านะครับ เพราะว่าจินสึ retrofit ได้นะครับ มี skill มากกว่า status ดีกว่านะครับ skill ดีกว่า แต่ว่านากะนี่ก็อยู่ในตู้ Limited Build นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่สองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนส่งเสริมการขายแล้วนะครับ <laughs> จะเป็นชุดใหม่นะครับ skin ใหม่ที่จะเข้ามานะ ครั้งนี้นี่หนักใจมากนะ skin เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวแต่ละตัวเนี่ยเทพๆตัวใช้งานทั้งนั้นเลยนะ เป็นชุดปีใหม่นะครับ ลำแรกนะครับก็คือ Prince of Wales นะครับ ก็เป็นเรืออังกฤษนะ แต่ว่าได้ชุดญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ชุดโหเท่มากอะเท่มากเลยนะครับ อืม อันนี้เป็น skin ธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ Live ทู ดี นะ skin ที่สองนะครับของเฮเลนานะครับก็เป็น skin ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเฮเลนาเนี่ยเป็นตัวที่ พี่เล็งไว้นะเพราะว่าใช้บ่อยนะครับแล้วก็น้องนี่เป็น skin แรกของน้องเลยนะครับ ต่อไปนะครับอาชิการะนะครับก็ เข้ามาใน patch นี้พร้อมกับได้ชุดใหม่เลยนะครับ เซนหลุยนะครับ skin นี้ก็ <laughs> มีคนจับตามากนะครับเพราะเซนหลุยเนี่ยเป็นเรือที่ เก่งนะครับ นิยมใช้กันนะ แล้วก็นี่ก็เป็น skin ที่ ดูตัวอย่างกันแล้วกัน
こういうの外でするものじゃないわよ、指揮官くん。ヘレナがいたらコロンバンガラでの戦いは違う結末になったかもしれないわね。
ตามนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมานะ อันนี้ก็เป็นเรือที่นิยมใช้กันอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือ น้องเอลดิชนะครับ น้องเอลดิชเนี่ยก็จะเป็น skin แบบ Live ทู ดี เหมือนกันนะครับ ก็ เจ๋งมากนะ skin นี้นะครับ ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ
指揮官、抱っこして。指揮官。き、エルドリッジ、力がいっぱい。
เห็นนะว่าน้องลอยมาเลยนะครับ ข้าวของข้าวของลอยกันมาเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น skin ที่เขาประกาศแล้วนะครับ แต่เขาไม่ได้มีรูป preview มาให้ดูนะ พี่ก็เลยจัดทำให้นะครับ ลำแรกนะครับก็คืออิโซคาเซนะครับ ลำนี้ก็จะสามารถได้รับจากเดือนนี้แหละนะครับ เป็นรางวัล login ประจำเดือนนะครับ และนี่ก็เป็น skin ใหม่ของน้องนะครับ ก็น่ารักมากเลยนะครับ ส่วนต่อไปนี้นะครับจะเป็น skin ของสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ของปีที่แล้วของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมาด้วยนะครับ ลำแรกนะครับก็คือ อาคากินะครับ เช่นกันนะครับก็คากะก็มาด้วยนะครับ ก็จะเป็น skin ของปีแล้วนะ แล้วก็จะมีอาตาโกะนะครับ แล้วก็ Prince Eugen นะครับ Prince Eugen นี่มีคน รอเยอะนะ skin ชุดนี้นี่สวยมากนะครับ รวมถึงน้องอาคาชินะครับ ก็ <laughs> พี่ชั่งใจอยู่นะว่า จะซื้อต่อจากเฮเลนาดีไหมนะ ต่อไปนะครับก็คือโซลิวนะครับ แล้วก็มียูดาจินะครับยูดาจินี่ก็สวยนะ แต่เดี๋ยวนี้ ฟอร์มน้องตกลงมากนะว่าโดน อายานามิขโมยซีนนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็ลัฟฟี่นะครับ ลัฟฟี่ก็น่ารักมากนะครับ อันนี้ก็พี่ก็เล็งอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้มาดูส่วนที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแต่งงานใหม่นะ ก็ สักพักหนึ่งแล้วนะที่ไม่มีชุดแต่งงานเข้ามานะครับ ลำแรกนะครับ ลำนี้นี่คนเฮกันมากนะ พี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็คืออาตาโกะนะครับ ได้ชุดแต่งงาน สงสัยจะเป็นเพราะชุดนี่แหละนะครับ <laughs> โอ้ ปัญหาของพี่ก็คืออาตาโกะพี่ยังไม่ได้เลยนะ ได้แต่ทาคาโอะนะครับ <laughs> แล้วก็ งวดนี้คงจะ ได้เงินจากแหวนแต่งงานเยอะเหมือนกันนะ ทางค่ายเกมนะครับ <laughs> และชุดที่สองนะ อันนี้พี่ดีใจมากนะ ลัดฟ้ามาเลยนะครับ คลิปแลนด์นะครับ ได้ชุดแต่งงานใหม่พร้อมกับเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วก็เซิร์ฟจีนนะครับ สุดยอดไปเลยนะ <laughs> พี่แต่งงานตั้งแต่ตัวแรกเลยอะ่ะ <laughs> ชุดเพิ่งมานะ สุดยอด ยอดเยี่ยมนะ อันนี้พี่ชอบมากนะครับ ก็มีสองลำนะครับที่ชุดแต่งงานใหม่ ทีนี้เรามาดูแพ็กเกจเสริมนะครับ ที่เขาเป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับ แพ็กเกจเนี่ยจะเป็น Lucky Bag นะครับ ก็จะมี ชุด skin อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น skin สวัสดีปีใหม่ชุดใหม่หรือชุดเก่านะครับ แล้วก็จะมี Live ทู ดี ประกอบอยู่ในนั้นด้วยไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีเพชร สองพันสิบเก้า เม็ดนะครับ รวมถึงคิว ยี่สิบ อันนะ คิว ยี่สิบ ลูกนะครับ แพ็คนี้ราคา สามสิบ เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ สามารถซื้อได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่จะเข้ามานะครับ เขาก็ประกาศมาแล้วนะว่าจะมี เฟอร์นิเจอร์ของ Sakura Empire สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ อันนี้เป็นเซตแรกนะครับ แล้วก็เซตที่สองเนี่ยจะเป็นเซตหมูป่านะครับ เป็นแคมปิ้งหมูป่า ก็ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น limited ไหมนะครับ ต้องดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ ก็หมดแล้วครับ นี่ขนาดพูดมานี่ ยาวยืดมาถึง สิบหก นาทีใช่ไหม <laughs> เหมือนจะน้อยนะ แต่หนักที่ skin นะ skin เยอะมากนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็วันพรุ่งนี้อ่ะเวลาสัก เวลาสัก สองสามทุ่มเนี่ยน่าจะได้เล่นกันแล้วนะ เรามาดูกันนะว่าพรุ่งนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเฉยๆนะว่าพรุ่งนี้อะไรใหม่นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยว gameplay เราจะไปดูกันอีกทีนะว่าด่านเป็นยังไง เลเวลเท่าไหร่ ต้องฟาร์มกี่แต้ม ของรางวัลมีแลกอะไรนะครับ มันจะมีรายละเอียดให้พี่คุยอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็พื้นๆก่อนนะครับ แล้วก็ วันพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ วันนี้พี่ก๊อฟก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ